ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นก็คือยังพบเธอยังเห็นเธอนั้นไปเอากับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจเอาความรักจริงมอบไปเธอที่แทบเลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว อ้า อ้า อ้าโอ้ยโอ้ยอ้าโอ้ย อะไรของลุง
อินกับเพลง
เฮ้ย
อะไร
งอกติดตั้งหัวแล้วลุง ลุงเอาหัวมาชนหัวผมทำไม
งอกขี้อะไรสัตว์มึงก็งอกอยู่แล้ว
ไม่มีเมื่อกี้ยังไม่มีหัวดำอยู่
หัวมึงงอกอยู่แล้วมันไม่ได้ติดต่อกันเป็นทางเพศสัมพันธ์ไอ้เหี้ยหัวงอกกูก็งอกของกูอันนี้มึงงอกของมึงเอง
มันติดเมื่อกี้หัวลุงเอาหัวมาชนตรงนี้แล้วมาติดงอกเต็มหมดเลยอืม
มึงแก่เอกมึงแก่มึงต้องยอมรับไอ้เหี้ย มึงงอกเอง กูไม่เกี่ยว
มันติดจากลุงนั่นแหละ
กูไม่เกี่ยวมันงอกเองไอ้สัตว์
ติดจากลุงนั่นแหละ บอกแล้วว่าอย่าเอาหัวมาชนอย่าเอาหัวมาชน มันติดมันเป็นโรคติดต่องอกมันเป็นโรคติดต่อ
งอกบ้านพ่อมึงโรคติดต่ออะไรสัตว์หัวมึงงอกเอง งอกเยอะแล้วนะมึงอ่ะ
เนี่ยติดมาเยอะเลยจริงๆไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรสัตว์มึงแก่ไอ้เหี้ย ไป นอนไปแดกหมูหันนอนมึงอ่ะ